สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้จะพูดถึง การลงทุนนะครับ การลงทุนบางอย่างเนี่ยเรา ไม่จำเป็นที่ต้องมีตัวเลขเป็นตัวบังคับว่า เราจะได้กำไร 10 50% ไม่จำเป็นนะครับ การลงทุนบางอย่างเนี่ยความคุ้มค่าหรือว่าผลตอบแทนนะครับ Return on Investment เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลขเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นความสุขทางใจนะครับ อาจจะเป็นสุขภาพที่ดี อาจจะเป็น อากาศที่ดีนะครับ อย่าง พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น ที่ดินวิว รามานะครับ ก็ตรงนี้เป็นแนวเทือกเขาภูพานนะครับ นะตรงนี้ ลง บ่อนะครับ ลงกล้วยนะฮะ ส่วนหน้าแล้งนะครับ คลิปหน้าแล้งผมได้ลงคลิปให้ดูแล้วนะครับ สภาพหน้าแล้งก็ มันก็มีน้ำจากบ่อนะครับ หน้าแล้งก็ ส่วนหน้าฝนไม่ต้องพูดถึงนะครับ แถวนี้น้ำเยอะ แล้วก็ น้ำไม่ท่วมนะครับ แผ่นดินไหวไม่มีนะครับ PM 2.5 ไม่มี ก็ พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่า วิว มลภาวะไม่มีนะครับ อยู่ระหว่าง นะครับเฟสแรกก็คงทำในลักษณะ เป็น ลานแคมปิ้งนะครับ แบบส่วนตัวนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะมีใครพลุกพล่านเข้ามาได้นะครับ อันนี้เราทำแบบ แคมปิ้งนะครับ ใครอยากก็ เฉพาะ FC ผมเท่านั้นนะครับ เฉพาะ FC ผมเท่านั้นนะครับ ใครอยากมาก็ติดต่อมาได้ นะครับ ก็ที่ แถวนี้ก็ เพิ่งเริ่มทำนะครับ เพิ่งเริ่มทำไม่กี่ ติดตามอัปเดตนะครับ ฝาก ติดตามอัปเดต ชม ความคืบหน้านะครับ การทำ เกษตรผสมผสานเชิงท่องเที่ยวนะครับ ที่ ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์อีสานบ้านนาด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ